พัดมาไกลถิ่นถึงดินไทยแลนด์ชีวิตบ่ได้สุขแสน สอยแหวนบ่มีคือเพิ่น เพราะความจนยากจึงต้องจากพ่อแม่ห่างเหิน
สบายดีพี่น้องสาววันในไฮจ้า วันนี้ก็คือวันเสาร์เนาะเอาสีมาเก็บของเก่า ไปขายมื้ออื่น อันนี้ของที่เรา ของที่เก็บเอาไว้เนาะ
แต่เบิ่งดูที่ไปเห็ดดังมาพี่น้องเบิ่งคักๆขนาดไปเห็ดมาแล้วเด้อนี่แนมจนบ่เห็น นี่นางไปเห็ดดังมาสามสี่หมื่นพี่น้องได้ซ้ำนี่อู้แกเป็นคอกับบ่เห็ดดอกพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องบ่เว้าไรใหญ่ห่างเนาะก็สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องป่ายเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพากิน Channel แล้วจ้าแต่ว่ามื้อนี้สาวน้อยบ่ได้พาพี่น้องมากินเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นคืนวันเสาร์เนาะพี่น้องหาก็เลิกงานมากก็สิพากันเก็บสิพากันขนของเนาะ ของก็เป็นขวดเป็นกระดาษลังเนี่ยแหละจ้ะพี่น้องจ้าที่เก็บในร้านนี่แหละไม่ได้ซื้อจ้ะพี่น้องก็เก็บไว้เนาะ เผื่อสิไปขายมื้ออื่นพี่น้องนี่ เก็บขวดพลาสติกเก็บ แก้ว มื้อนี้รอบนี้ได้หลายได้พี่น้อง เฮาจะบ่มินเงินหน่อยบ่ค่อยวาสนาเนาะพี่น้องเนาะอืมเก็บหาเก็บซิปไปพอได้ค่าขนมข้าวต้มพี่น้องนี่ แต่ว่ารอบนี้หลายแห้งพี่น้องเพราะว่าลูกค้าหลายเนาะพี่น้องพอลูกค้าหลายของมันก็หลายพี่น้องนี่ อย่าว่าบ่มินเงินหน่อยบ่ค่อยวาสนาพี่น้องค่อยทุกงวดแล้วมันหักบ่ได้ <laughs> นะจ๊ะนี่พี่น้องของก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้คือนาห้องซะหน่อยได้อพี่นี่ พี่น้องอันนี้คือนาห้องซะหน่อยได้อพี่น้องหกแบบเก็บของไว้นาห้องเนาะพี่น้องเนาะ สิทิมก็เสียดายพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันว่ารอบนี้สาวหน่อยสิได้จักบาทเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอยู่ชั้นสามชั้นสามก็มีพี่น้องบ่ขึ้นไปดอกพี่น้องมันมืด ให้เบิ่งพี่น้องจะให้พี่น้องเบิ่งซำนี้เนาะอยู่ชั้นสามก็ยังมีของ แล้วก็สิพาไปเบิ่งข้างนอกอีก เดี๋ยวสาวหน่อยก็สิเอาโยนลงนี่พี่น้อง แล้วก็สิพามาเบิ่งอยู่พี่อีก อยู่พี่ก็มีเด้พี่น้องนี่ กระดาษลัง กระดาษลังกับบักหลายพี่น้องรอบนี้หลายแห้ง เห็นบ่ เงินเจหกเบิด ใครแต่เราบ่หาย แล้วก็มีอันนี้ขวดนี่อีก มีแกลลอนนมอีกพี่น้องอืม แกลลอนนมกับบักหลายเนาะ แต่เมื่ออื่นในสิใหญ่ออกหมดได้พี่น้องของในห้องนี่ เพราะว่ามี หมู่ เพิ่นสิลงมานอน ข้างเทิงชั้นสามมันห่อนแห้งพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหกปานนี่พี่น้องสิคนจังใดนี่ เงืดหลายรถมาแล้วค่ะนี่ค่ะรถมาแล้วค่ะ ต้องโยนลงไปจากชั้นสองอีก อันนั้นเบาๆมันโยนได้แต่ว่าของหนักๆพวกกระป๋อง กระป๋องนมเนี่ยมันหนักเขาต้องมัดเชือกแล้วก็โยนลงไป เห็นบ่พี่น้อง หลายแห้ง เดี๋ยวฉันลงไปหับอยู่ข้างล่าง อ่ะเรื่องดีๆนะเรียงดีๆนะ เออเรียงงามๆนะ ตีก็หย่อนลงมาจ้ะพี่น้องจ๋า เราทำอะไรคะเราก็นั่งเราก็ถ่ายคลิปนะคะ ให้น้องๆนะคะโยนค่ะน้องๆนะคะ ให้น้องๆเป็นคนโยนเป็นคนรับเราเป็นคนถ่ายรูปนะคะเพราะเราเป็นพี่ <laughs> นะคะพี่น้อง เราไม่ต้องซีเรียสนะคะพี่น้องค่ะให้น้องๆเขาโยนลงมาค่ะ เออโยนลงมาค่ะน้องๆนั่นแหละค่ะน้องๆ อ่า นี่คนนี้ก็ต้องเรียงนะคะ เราเป็นพี่แล้วถ่ายคลิปเฉยๆก็พอนะคะเราไม่ต้อง เอาเร็วๆหน่อยจะได้นอนกี่โมงเนี่ย โอ้ยก็เก็บเธอนิดๆหน่อยๆจะเป็นกระไรไป อาโยนเร็วๆค่ะน้องๆอ่ะเร็วๆค่ะเก็บค่ะน้องๆ <laughs> อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเลี้ยงของก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมันมันเด็กแล้วจ้ะพี่น้อง ขอคันซะหน่อยยืนว่าไปสินี่คือสิบ่แล้วพี่น้องอืม เดี๋ยวไปเอาขนของขึ้นรถกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เลี้ยงของกันเด้อพี่น้องจ้ะ มาทางนี้ทางนี้ มีเชือกปะ แล้วละจ้าพี่น้องจ๋า สิไปอาบน้ำนอนเนาะพอกันมื้ออื่นเช้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามาเบิ่งพร้อมกันว่าสิได้จักบาทเนาะจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปขายของอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาฮอดโรงงานแล้วเนาะเดี๋ยวเขาสิเอาของลงแล้วจ้าพี่น้องจ๋าเฮามาเบิ่งพร้อมกันว่า ของแต่ละอย่างนี่ราคาเท่าไหร่พี่น้อง อ่า ลงเลยลงเลย ลงเลย เพื่อน และเนี่ย โลเท่าไหร่ เอาแล้วเธอรู้อะไรบ้าง
ไม่รู้ไง ไม่รู้ราคาอะไรเลย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
อ่ะสรุปว่าตอนนี้มันขึ้นหรือมันลง
ขายก็โลละสิบสอง
อ่ะสายสาย อ่ะปฏิคุณ ขอถุงคืนด้วยนะดำไหมเนี่ยขอถุงดำหน่อยสิ อ่ะคุณ ยังนี่ใส ใสล่ะ ขอถุงคืนด้วยนะ พี่น้อง กองกระดาษนี่โลละ กองกระดาษนี่โลละหกบาทเด้พี่น้องเด้ ขอขอละขออนุญาตเด้อขออนุญาตถ่ายเด้อเด้อ ได้บ่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> โอ้ยก็เงินหลาย เอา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  <laughs> โอ้ยน้องเงินหลาย คนเรามีมีผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> โอ้ยเงินไหล อ่าเห็นไหมแจ๋ว เอาลองเบิงลองที่มึงดูเพิ่นมาธรรมดาตัว โอ้ยเงินไหล อ๋อเมื่อกี้ อ๋อเห็ดลินลินซื่อ เอาเห็ดอีหลีเบิ่งบัดนี้เห็ด เห็ดอีหลีเบิ่งบัดนี้ เอาย่องย่องขึ้นมา สูงสูงแม่ โอ้ยคืนอ่ะ อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่งสูงสูงเลย โห มาธรรมดาตัวนั่นเอ้ยคุณ เฮ้ย <laughs> เมื่อสิบ เมื่อสิบไปปะ เออเจ้าบอกว่าเช่ากินเด้อแต่ก็เช่ามาเป็นเดือนผู เออ เออให้มันย่อยก่อนเดี๋ยวจังลงใหม่ย่อยแล้วกินได้มันมาบัดนี้ กินได้เนาะ มันย่อยแล้วกินได้บัดนี้ เงือดไหล โอ้ยฝนที่ตกแล้วข่าวทอน ลงลงลงสหายของข้า เออขนลง เดี๋ยวให้เอ็มร้อยสองขวด เออตอนนี้พนักงานดีเด่นนะเนี่ยใช่ไหม บอบอ เออโยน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  เร็วเร็วหน่อย เร็วหน่อยฝนจะตกแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับไม่ถึงบ้าน เอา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 นาวีโอ้ยนอเจ้านี่ก็ได้ โอเค ไป ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอกันอยู่บ้านเด้อพี่น้อง ภารกิจวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขายของจ้าพี่น้องป้องปายสาวน้อยก็ขายของแล้วแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้สาวน้อยได้อ่าเท่าใดเมื่อนี้ขายได้พันเจ็ด พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทเนาะจ้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้ถือว่าได้หลายเนาะแล้วก็พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทแล้วก็สิไปให้ให้ซูเปอร์รถไปเจ็ดร้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็เป็นหลานหลานเจ้านายเนาะอืมเขาก็ต้องให้เพิ่นเพิ่นขับรถแต่ขับรถมาอย่างเดียวดอกคนก็บ่ได้ค้นอีหยังก็บ่ได้อีหยังเก็บก็บ่ได้เก็บดอกพี่น้องขับรถมาอย่างเดียวอีหลีแต่ว่าเพิ่นเป็นหลานเฒ่าแก่เนาะอืมเขาก็ต้องให้เพิ่นหลายเนาะเอาคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็กลับขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อจากเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เห็นคลิปต่อไป สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดี บ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ